Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 5, Out and About, in the topic of words and sentences. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 คือ Out and About และยังคงเป็นการทบทวนเรื่องคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับการบอกทิศทางนะคะ And today we're gonna use just only workbook, so prepare yourself before we get started. และวันนี้เราจะใช้เพียงแค่หนังสือแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเข้าสู่การเรียนค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 Out and About และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้ยังคงเป็นการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 Out and About และมีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เช่นกัน ส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อที่จะได้บันทึกคะแนนนะคะ Lesson Plan ค่ะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับการบอกทิศทางวันนี้ยังคงเป็นเรื่องนี้นะคะ How do I get to วิธีการบอกทางอาจจะเป็นในคลิปวิดีโอต่อไป Reading comprehension จะปรากฏอยู่ในทุกๆแบบฝึกหัดเมื่อเริ่มมีการทบทวนนะคะ คือการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ โอเค guys, words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับการบอกทิศทาง แต่วันนี้ก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนเรื่อง word and sentences เราจะมา O-NET กันก่อนค่ะนักเรียน เอา O-NET สัก 2 ข้อนะคะ นักเรียนมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ข้อที่ 5 นะคะ On what holiday does Sue give this card to her best friend? ถ้าเป็นข้อสอบในลักษณะแบบนี้แล้วมีรูปภาพให้โฟกัสไปที่รูปภาพก่อน นักเรียนจะเห็นเลยว่ารูปภาพเนี่ยจะเป็นช่อดอกไม้เอาไว้แขวนหน้าประตูนะคะ ซึ่งต่างประเทศจะนิยมทำกันในเทศกาลอะไรคะ มีคำว่า Happy Holidays อีกครั้งหนึ่งนะคะ On what holiday does Sue give this card to her best friend? วันหยุด holiday แปลว่าวันหยุดนะคะตะเลิกวันหยุดวันหยุดยาวอย่างเงี้ยนะคะ วันหยุดอะไรที่ซูจะเอาการ์ดชนิดนี้เอาให้เพื่อนสนิท Number one, Easter. Number two, Christmas. Number three, Halloween. And number four, Thanksgiving. คำตอบคือข้อไหนคะ เทศกาลอะไร Christmas นะคะ โอเค next.
มาดูในรูปเป็นส้อมแล้วก็มีดนะคะ At a restaurant เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารก็ได้นะคะ Megan is waiting for her order. The waitress gave her knife and fork. Which food did she order? เมแกนเนี่ยกำลังรอสั่งอาหาร order นะคะ แล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟหญิง waitress นำมีดและส้อมมาให้ นักเรียนคิดว่าเมแกนสั่งอาหารประเภทไหนเอ่ย Number one, beef steak. Number two, fried rice. Number three, green curry. And number four, mushroom soup. ข้อที่ 1 นะคะ สเต็กเนื้อ Number two, fried rice ก็คือข้าวผัด Number three แกงเขียวหวาน and number four ซุปเห็ด มีส้อมแล้วก็มีมีดให้อาหารประเภทไหนที่จะใช้ส้อมกับมีด ถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือสเต็กเนื้อนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนอาหารของคนต่างชาติจะเน้นไปทางอเมริกันหรือว่ายุโรป เขาจะเน้นเรื่องการทานสเต็กนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ในการทานอาหารให้ถูกต้องด้วยเช่นกันค่ะ โอเค คราวนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการของ words and sentences นะคะ Okay guys, open your workbook on page number 49 and look at number 5, sorry, look at number 3 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 49 แล้วก็ดูข้อ 3 ค่ะ คำสั่งบอกว่า look at the maps and complete the instructions ให้ดูไปที่แผนที่ก็คือรูปภาพแต่ละรูปภาพของแต่ละข้อ แล้วก็เขียนคำสั่งให้ถูกต้อง เราเคยเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเขียนคำสั่งมาแล้วนะคะ number one ดูในตารางก่อนที่เขาให้เขาจะมีคำว่า walk along, on the corner, on the left and turn right. Walk along แปลว่าเดินตรงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ On the corner แปลว่าอยู่ตรงหัวมุม On the left ซ้ายมือ ส่วน turn right แปลว่าเลี้ยวขวา เอามาดูรูปที่หนึ่งก่อน ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ดูลูกศรนะคะ ลูกศรเนี่ยเดินตรงไปอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้น number one is walk along the road. Walk along the road. The road แปลว่าถนนนะคะ มีอยู่ 2 ตัวคือจะเอา the road หรือว่า street ที่แปลว่าถนนก็ได้นะคะ Number two นักเรียนดูจากรูป ลูกศรเนี่ย มันไปทางขวา ข้อไหนที่มีเกี่ยวกับขวา โอเค Turn right at the traffic light. Turn right at the traffic light นะคะ Traffic light แปลว่าไฟจราจรนะคะ ก็แปลว่าเมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรแล้วนักเรียนต้องทำไมคะ เลี้ยวขวานั่นเองค่ะ Okay, number three, the train station is, the train station is, train station ก็มีค่าเท่ากับทำไมคะ สัญลักษณ์สีชมพูนี่นะคะ The train station is on the left อยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมคะ The train station is on the left. And next, the internet cafe is Internet cafe จะเล็กกว่าหน่อย อยู่ตรงนี้เลยสีริมริมหัวมุมสีชมพู เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น The internet cafe is on the corner แปลว่าร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ตรงหัวมุมค่ะ อันนี้เป็นวิธีการใช้ prepositions of place นะคะ เป็นการบอกตำแหน่งของสถานที่รวมถึงการบอกทิศทางนะคะ Okay guys, we are in the same page is 49, but look at number 4 ดูนะคำสั่งนะคะ Look at the maps and complete นะคะ ในตารางจะมีคำว่า next to แปลว่าข้างๆ หรือว่าถัดไปจำได้ไหม and opposite อยู่ตรงข้ามนะคะ between อยู่ระหว่าง behind อยู่ข้างหลัง อันนี้มีคำใหม่นะ คือ behind ข้างหลัง and the next and the last one is on the corner หัวมุม มาดูรูปที่ 1 ก่อน ดูรูปภาพฝั่งขวามือประกอบด้วยนะคะ The picture is on the right hand of teacher Prae นะคะ รูปภาพจะอยู่ทางขวามือ Number one, the bowling alley is the supermarket. โฟกัสไปที่ bowling alley ก่อนกับ supermarket นะคะ ซึ่ง supermarket นักเรียนจะเห็นเลยว่าเป็นยังไงคะ Opposite. The bowling alley is opposite the supermarket ก็คือที่เล่นโบว์ลิ่งเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกับ supermarket ใช่ไหมคะ Number two, the museum พิพิธภัณฑ์ The museum is the internet cafe and the cinema. มี2สถานมี3สถานที่ Museum พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนเอ่ย พิพิธภัณฑ์อยู่ยังไงกับ Internet Cafe แล้วก็ Cinema คะ Between อยู่ระหว่างหรือว่าอยู่ตรงกลางนะคะ โอเค Number three, the shopping center is off Oak Street. อีกครั้งหนึ่งนะคะ The shopping street, sorry, the shopping center is off Oak Street main road. เป็นยังไงคะ ใช้คำว่าอะไรได้ On the corner นะคะ แปลว่า ห้างสรรพสินศูนย์สรรพสินค้าเนี่ยนะคะ อยู่ตรงหัวมุม หัวมุมเลยของถนน Oak Street ซึ่งถนน Oak Street เป็นถนนหลัก Main Road นะคะ Number 4 The swimming pool is the cinema อยู่ไหนวะเห็นละ The swimming pool is the cinema เป็นยังไงคะ Behind. The swimming pool is behind the cinema. สระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ จะว่าตรงกันข้ามไม่ได้เพราะไม่มีถนนมาตัด สระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังห้างสรรพสินค้าค่ะ Look at the maps and complete. Number 5. The post office is แล้วก็ the bookshop หา the post office กันก่อน เห็นละ ซึ่งจริงๆ post office ก็อยู่ตรงหัวมุม แต่มีคำว่า the bookshop เข้ามาด้วย เป็นยังไงคะ Next to. The post office is next to the bookshop. เป็นไงคะ ที่ทำการไปรษณีย์อยู่ข้างๆ หรืออยู่ถัดไปจากร้านขายหนังสือนั่นเองค่ะ คาดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจหลักการใช้ ไม่ว่าจะเป็น next to, opposite, between, behind, on the corner ได้หมดแล้ว คราวนี้เราจะมาดูว่าเข้าใจกันจริงๆหรือเปล่า Homework. Look at the picture and write your own sentences about giving direction นะคะ การบ้านวันนี้มีการบ้านคืออะไร การบ้านให้ดูรูปภาพนะคะ ให้ดูแมปรูปนี้รูปเดียวกัน แล้วสร้างประโยคในการบอกตำแหน่งของสถานที่ดังกล่าวนะคะ นักเรียนมาด้วยตัวของนักเรียนเอง โดยนักเรียนจะใช้คำว่า next to, opposite, between, behind หรือว่า on the corner ก็ได้ เพราะว่าทั้ง 5 คำนี้เป็น 5 คำของการที่ใช้ในการบอกตำแหน่งของสถานที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ให้ใช้คำเดิมๆ ประโยคเดิมๆนะคะ นักเรียนสามารถใช้ให้นักเรียนเลือกสถานที่ที่ยังไม่บังเกิดขึ้นในบทสนทนาในแบบฝึกหัดนะคะ ให้ใช้ตัวอื่น หรือถ้าจะใช้สถานที่เดิมจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกับในแบบฝึกหัดจะต้องบรรยายใหม่ เช่น ครูแพรอาจจะเขียนว่า The restaurant is opposite the train station หรือ The bookshop is between post office and the library อย่างนี้เป็นต้น อนุญาตให้ลอกได้นะคะ อย่าลืมส่งนะคะ นักเรียนให้เขียนมาทั้งสิ้น 5 ประโยคนะคะ 5 ประโยค 5 ประโยค ประโยคละ 2 คะแนน 10 คะแนนค่ะ เป็นคะแนน writing ค่ะ Okay guys, how's about today? Today is quite difficult because you have to write your own sentences about giving direction. วันนี้เริ่มยาก เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ต้องสร้างประโยคเอง แต่ครูแพรมั่นใจว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า iprae Suwannachart แล้วก็ช่อง Facebook นะคะ ไปกดไลค์ได้ใน English with ครูแพรค่ะ Okay guys, have a happy day. See you next class. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo นะคะสำหรับธีม PowerPoint นะคะ ที่ใช้ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษามาณที่นี้ค่ะ